สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับประภาสกิติศักดิ์ กับช่องรีวิวบ้านสไตล์ไทยบ้านนะครับ วันนี้นะครับพามาชมบ้านทรงปั้นหยานะครับ ราคานะครับอยู่ที่บอกเลยพิเศษมากๆนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันอยู่ที่สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับ มีคำวิพากษ์วิจารณ์มากๆนะครับว่า บริษัทเราสามารถสร้างได้หรือครับถูกเกินไปไหม ได้ของแบบไหนนะครับบอกเลยนะครับมอกทั้งหลังนะครับ นับจากฐานรากถึง ทั้งหมดนะครับ บ้านหลังนี้สร้างด้วยอิฐมวลเบานะครับหลังคาเป็นหลังคา ซีแพคโมเนียตาช้างนะครับฝ้าระบายอากาศรอบนอกนะครับ เป็นฝ้าของ เอส ซี จี นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าไปดูภายในกันนะครับ ฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องโถงนะครับ บ้านหนึ่งหลังนะครับเราจะแถมฝ้าหลุมสองจุดนะครับ ลูกค้าจะเลือกวางที่จุดไหนก็ได้นะครับห้องไหนก็ได้นะครับ กระเบื้องนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเราจะมีราคากลางให้ลูกค้านะครับลูกค้าสามารถเลือกลายและก็เลือกวัสดุอุปกรณ์เองได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันเลย บ้านหลังนี้นะครับเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมานะครับเราสร้างมาแล้วสิบกว่าหลังนะครับ เป็น signature ของบริษัทนะครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ท่านผู้ชมบางท่านนะครับลูกค้าบางท่านบอกว่าสร้างได้จริงเหรอเราสร้างได้จริงๆนะครับเราสร้างมาแล้วสิบกว่าหลังนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะสร้างบ้านนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง นะครับ เฟซบุ๊ก นะครับเดี๋ยวจะให้ ไว้ใต้คลิปนะครับ ไอ ดี Line ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับบริษัทกิติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์นะครับ สาขาใหญ่ของเราอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้บริษัทเรานะครับขยายสาขาไปแล้วเจ็ดสาขานะครับ ซึ่งมีสาขาใหญ่นะครับอยู่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วสาขาที่เราขยายไปนะครับมีอุดรธานีนะครับ มหาสารคามนะครับ อำนาจเจริญนะครับ สาขาโคราชนะครับ สาขาอุบลนะครับ แล้วก็สาขาชัยภูมินะครับผม ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ